เรื่องประสบการณ์ธุดงค์ และการเผชิญหน้ากับวิชาไสยศาสตร์ที่ประเทศลาว ของหลวงพ่อคูณปริสุทโธ พระอริยเจ้าแห่งวัดป่าบ้านไร่ การเดินธุดงค์ของหลวงพ่อคูณนับตั้งแต่พรรษาแรกของท่านนั้น มีทั้งการธุดงค์เดี่ยว และมีพระสหธรรมิกในการเดินธุดงค์ โดยท่านได้เริ่มเดินทางออกธุดงค์ไปทั่วประเทศไทย เริ่มจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือบ้านเกิดของท่านคือจังหวัดนครราชสีมา ไปถึงเขตจังหวัดนครพนม ข้ามแม่โขงไปสู่ประเทศลาว จำพรรษาที่ถ้ำเขาควายและศรีทันดร นอกจากนั้นยังข้ามไปที่ประเทศกัมพูชาและจำพรรษาอยู่ที่เมืองโพธิสัตว์ ในพื้นที่ภาคกลาง ท่านเคยเดินทางไปจำพรรษา ที่วัดใหม่พิเรน เขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานคร และเดินทางต่อไปที่วัดสิงหาราม ตำบลบัวชุมอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี ในพื้นที่ภาคใต้ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ เมื่อผ่านการธุดงค์มาแล้วท่านก็ไปจำพรรษาอยู่ที่วัดสว่างอารมณ์ หาดราวัยอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต มีบันทึกเรื่องเล่าเกี่ยวกับการข้ามแม่น้ำโขงของหลวงพ่อคูณปริสุทโธ เพื่อธุดงค์เข้าสู่ฝั่งประเทศลาว ภูเขาควายประเทศลาวเป็นภูเขาที่สูงตระหง่าน มีเมฆหมอกปกคลุมไปทั่วบริเวณ ที่เชิงเขาแห่งนี้ มีชาวบ้านอาศัยอยู่ไม่มากนักไม่ถึงยี่สิบหลังคาเรือน ได้อยู่กระจัดกระจายกันออกไป หลวงพ่อคูณท่านก็ได้ปรากฏอยู่เหนือชาวบ้านไม่มากนัก แม้จะเป็นบ้านป่าไม้เล็กๆแต่ผู้คนก็ยังมีพระพุทธศาสนาอยู่ในจิตใจ นับถือพระพุทธศาสนาเป็นสรณะอันที่พึ่งอันประเสริฐ ชาวบ้านหลายคนก็ได้นำอาหารมาถวายท่าน แม้ว่าจะเป็นเพียงข้าวเหนียวและผลไม้ป่า ท่านก็ตอบแทนด้วยการสอนธรรมะ สิ่งแรกที่หลวงพ่อคูณท่านต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายในการเดินธุดงค์ที่ภูเขาควายนั้นก็คือ ชาวบ้านแถบนี้เขาเล่าลือกันหนักหนาว่า มีพูดผีปีศาจและสัตว์ร้ายคือเสือโคร่งที่มีขนาดใหญ่เท่าวัวหนุ่ม มีพระธุดงค์มากมายหลายรูปที่เอาชีวิตไปทิ้งไว้ ที่บนภูเขาควายแห่งนี้ การขึ้นไปบำเพ็ญเจริญสมณธรรมกรรมฐานของหลวงพ่อคูณ ยังเต็มไปด้วยอุปสรรค สองสามคืนแรกท่านจะต้องเจอกับเสือโคร่ง โดยเจ้าเสือมันจะค่อยสะเก็ดรอยหลวงพ่อด้วยจิตพยาบาท ราวกับว่าเป็นศัตรูกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน มันสะกดรอยตามหลวงพ่อคูณในเวลาเช้าตอนที่ท่านออกไปบิณฑบาต เรียกได้ว่าเผลอเมื่อไหร่ก็คงจะเสร็จมันทันที แต่หลวงพ่อคูณท่านก็ได้แผ่เมตตาให้มันจนไม่มารังควานอีก ในครั้งหนึ่งนั้นหลวงพ่อคูณท่านได้พลัดหลงเข้าไปในเมืองร้างแห่งหนึ่ง เชื่อว่ามีสมบัติเก่า ทิ้งอยู่มากมาย ระยะเวลาร้อยกว่าปี และก็มีวิญญาณเฝ้าอยู่ไม่ยอมไปผุดไปเกิด ท่านก็ได้แผ่เมตตาให้กับดวงวิญญาณเหล่านี้ ที่ยังคอยหวงสมบัติอยู่ พร้อมกับชี้ทางให้หลุดพ้นจากกิเลส เพื่อที่จะได้ไปผุดไปเกิด ในภพใหม่ที่ดีกว่า วัดและปฏิบัติขององค์ท่านหลวงพ่อคูณเป็นสิ่งที่ทำให้ชาวบ้านเกิดศรัทธามากขึ้นเรื่อยๆ พอมีชาวบ้านเขาเจ็บไข้ได้ป่วย ท่านก็ให้ความช่วยเหลือ เยียวยาให้ ใครที่ได้รับความเดือดร้อนจากวิญญาณภูตผีปีศาจ ท่านก็จะช่วยให้หลุดพ้น พร้อมกับสั่งสอนธรรมะของพระพุทธเจ้า ทำให้ทุกเช้ามีคนมารอใส่บาตรกับท่านมากขึ้นเป็นลำดับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ท่านได้รับความศรัทธามาก เหตุหนึ่งอาจเป็นเพราะท่านเป็นพระภิกษุที่สามารถบำเพ็ญภาวนาอยู่บนภูเขาควายได้อย่างปลอดภัยเป็นเวลานาน ไม่มีความวิตกหวาดหวั่นแต่ประการใด แต่ที่ใดมีคนดีก็ย่อมมีคนเลวประปนกันอยู่วันยังค่ำ โดยมีพวกคนลาวกลุ่มหนึ่งที่ชอบเล่นคูณไสยคาถาอาคม ไม่ชอบใจนักที่จะมีพระภิกษุมาอยู่ใกล้ๆหมู่บ้าน เพราะบทบาทของตนเองจะถูกลดลง ความศรัทธาจากชาวบ้านจะหันไปอยู่กับหลวงพ่อคูณแทน เหมือนเรื่องราวในสมัยพุทธกาลไม่มีผิด ที่พระมหาโมคคัลลานะก็โดนจ้องทำร้ายจากพวกหมอผีอาลัชชีนอกรีตเช่นกัน ในเริ่มแรกนั้นคนพวกนี้จะเริ่มก่อกวนแบบสั่งสอนคือ ทำเป็นผีไปหลอกขณะที่ท่านเจริญภาวนาอยู่ในกลด แต่ว่าหลวงพ่อคูณท่านก็ไม่ได้ คลั่นครามหวั่นไหว และไม่ยอมออกจากภูเขาควายง่ายๆ ท่านยังปักหลักที่เดิม แต่พวกพ่อมดหมอผีเหล่านี้ มันก็ยังไม่ยอมลดละที่จะสร้างบาปกรรม จากความโกรธเริ่มเปลี่ยนเป็นความเกลียดอาฆาตมาตร้ายกันถึงชีวิต พวกมันจึงปรึกษากันว่าจะต้องทำคุณไสยเสกหนังควายเข้าท้องเสีย ว่าแล้วพวกโจรใจบาปก็พากันทำสำรับกับข้าวเสกให้มีหนามและก้อนหินเอาไปถวายท่าน และเอาหนังควายเสกไปปูให้หลวงพ่อนั่ง พอรุ่งเช้าพวกมันก็ทำตามที่ได้ตกลงกันไว้ ในกลุ่มของหมอผีเหล่านั้น จะมีแต่ชายฉกรรจ์ล้วนๆประมาณ สี่ถึงห้า คน รีบขึ้นไปยังภูเขาควายแต่เช้า เพื่อกะเวลาที่หลวงพ่อคูณจะนั่งลงฉันพอดี พอพวกมันเข้าไปถึงกลดของหลวงพ่อ ก็จัดแจงเสกคาถาใส่ข้าวปลาอาหาร แล้วก็ปูหนังควายแห้งให้หลวงพ่อนั่งเป็นที่นั่งรับประทาน เพราะในป่าไม่มีเสื่อหรือไม้กระดานให้นั่ง จากนั้นพวกมันก็นิมนต์หลวงพ่อคูณให้เข้ามานั่งรับประทานอาหารที่พวกมันได้จัดแจงใส่ถาดมาอย่างดี พร้อมกับได้เอ่ยขึ้นว่า พวกข้านำข้าวปลาอาหารมาถวายท่าน ขอท่านจงรับและฉันอาหารนี้ตามสบายเถิด อาหารวันนี้มีแต่ของอร่อยๆทั้งสิ้น พอพวกมันกล่าวจบก็ถวายอาหารยกสำรับกับข้าวประเคนแล้วถอยออกมา ร่วมกลุ่มพากันซุบซิบว่า เดี๋ยวเหอะมึงเสร็จกูแน่ หลวงพ่อคูณท่านได้นั่งพิจารณาอาหารอยู่นานก็ไม่ได้แสดงปฏิกิริยาใดๆให้พวกหมอผีได้เห็น ท่านวางเฉยกับเรื่องราวเหล่านี้ เพราะจริงๆแล้วท่านก็รู้หมดทุกอย่างในการกระทำชั่วของพวกนั้น เอาล่ะกูจะฉลองศรัทธาของพวกมึงอย่างที่ต้องการ ก่อนที่ท่านจะฉันอาหารได้ร่ายพระเวทในใจแล้วเป่าสำทับลงไปเป็นการทำลายอาคมของพวกหมอผีนั้น ท่านเป็นผู้รู้ในวิชาเวทวิทยาศาสตร์ที่เป็นคุณ ชนิดเรียนทั้งผูกและเรียนทั้งแก้มาอย่างดีแล้วขณะที่พวกหมอผีเรียนแต่ผูกอย่างเดียว หลังจากนั้นจึงฉันอาหารไปตามปกติ ในขณะที่ท่านนั่งฉันอาหารอยู่สายตาก็คอยจับจ้องมองหนังควายที่ปูนั่ง สังเกตว่า หนังควายจะค่อยๆ หดหัวเข้ามาเรื่อยๆ แต่ท่านก็ค่อยๆเป่าคาถาอาคมลงไปให้มันคลายตัวออกเหมือนกัน แต่พอเผลอมันก็ค่อยๆหดเข้ามาอีกเป็นอยู่อย่างนี้เรื่อยๆแต่ท่านก็ไม่ได้แสดงพิรุธใดๆให้พวกหมอผีมันเห็น ท่านได้แต่ยิ้มด้วยความเมตตา เมื่อท่านฉันเสร็จจึงกล่าวว่า กูฉลองศรัทธาของพวกมึงแล้ว ดังนั้นอาหารพวกนี้กูยกให้ พวกมึงเอากลับไปให้ลูกเมียแบ่งกันกิน เอาไปฉลองศรัทธาของข้าบ้าง เอามาเอาไปเลย กูรู้ว่าพวกมึงจะต้องมาหากูอีก ตอนนี้พวกมึงกลับไปเสียเถอะ กูจะสวดมนต์ไหว้พระเช้าแล้ว การที่หลวงปู่คูณท่านพูดเช่นนี้ มันก็พอจะรู้ตัวแล้วว่าท่านไล่แบบไกลๆ พวกหมอผีพอเห็นว่าหลวงพ่อคูณไม่มีความสะทกสะท้านหวั่นไหวกับไสยศาสตร์ที่พวกมันได้กระทำขึ้น ก็พากันหน้าถอดสีแสดงออกอย่างเห็นได้ชัด จากนั้นพวกมันจึงไปรีบเก็บถาดอาหารและหนังควายที่ปูรองนั่งแล้ว เดินทางลงจากเขาทันที มีปฏิกิริยาอาการผิดหวังอย่างรุนแรงที่ไม่สามารถทำอะไรหลวงพ่อคูณได้ พอแสงอาทิตย์สุดท้ายลับภูเขาควายไปได้สักพักใหญ่ ความมืดก็เริ่มปกคลุม หลวงพ่อคูณเริ่มนั่งสมาธิอยู่ในกลด ทันใดนั้นก็มีเสียงอื้ออึงจากลมแรงพัดผ่านแมกไม้มายังที่ท่านนั่งอยู่ ลมพัดมาประทะที่หน้าของท่านทำให้เกิดอาการจุกเสียดที่ท้องขึ้นอย่างฉับพลัน ตอนนั้นท่านรู้ทันทีว่า เจอคนเล่นของเข้าให้แล้ว นี่คงจะเป็นเพราะอาหารในมื้อเช้ามันสำแดงพิษในตอนนี้ก็ได้ ภายในท้องเริ่มปวดขึ้นมากทุกที ท่านก็ยังคงข่มความเจ็บปวดเอาไว้ เริ่มภาวนาพุทโธ ตั้งมั่นเอาอำนาจในพระพุทธคุณเป็นที่พึ่ง ขณะที่ท่านนั่งภาวนาพุทโธไปเรื่อยๆนั้น อาการปวดก็ทุเลาลงไปบ้าง บางครั้งก็กลับมาเจ็บปวดอีก ท่านก็ยังนั่งสงบภาวนาต่อไปเช่นเดิม หลวงพ่อคูณท่านได้อธิษฐานบอกกับสิ่งที่อยู่ในท้องว่า จงออกไปเสียเถอะ มาทางไหนก็กลับไปทางนั้น ฉับพลันสิ่งที่ทำให้ท้องไส้ของหลวงพ่อปั่นป่วน ก็พุ่งออกมาอย่างรวดเร็ว ไม่รู้ว่ามันลอยไปหน้าแห่งใด คงจะมีแต่หลวงพ่อคูณเท่านั้นที่จะรู้ได้ ฝ่ายพวกพ่อมดหมอผีเมื่อกลับถึงบ้าน มันก็พากันกินข้าวปลาอาหารอย่างอร็ดอร่อย จนลืมไปว่าอาหารที่กำลังกินอยู่นั้น เป็นอาหารที่ตนเองเสกคาถาอาคมเอาไว้ ลูกเมียของตนเมื่อกินเข้าไปแล้วไม่นาน ก็เกิดอาการทุรนทุราย แทบจะขาดใจตาย มันจึงรีบทำน้ำมนต์ไปแก้อาถรรพ์ แต่เมื่อดื่มน้ำมนต์จนหมดแล้ว ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต้องทนปวดทรมานเช่นนี้ จนถึงรุ่งสาง เมื่อเวลาเช้าพวกชาวบ้านก็ขึ้นไปถวายอาหารแก่หลวงพ่อคูณเช่นเดิม พอท่านฉันเสร็จ ก็เตรียมเทศธรรมะให้แก่ญาติโยม ก็มีกระบวนชายหนุ่มสี่ห้าคนกลุ่มเมื่อวานนี้แหละ แบกร่างของคนป่วย ร้องโอดโอยมาหาท่าน หลวงพ่อก็เห็นท่านก็ทราบถึงจุดประสงค์แล้วกล่าวยิ้มยิ้มว่า พวกเจ้าก็มีวิชาความรู้ทำไมไม่ให้ผีที่พวกเจ้าเลี้ยงไว้ช่วยรักษาล่ะ หัวหน้านิ่งอึ้งอยู่พักใหญ่ก่อนจะรีบเข้าไปกราบนมัสการแล้วสารภาพผิดว่า หลวงพ่อขอรับ พวกข้าน้อยมาขอโทษกับท่าน ที่พวกข้าได้ล่วงเกินท่านไปเมื่อวาน เห็นผิดเป็นชอบ มองเห็นท่านเป็นศัตรู หลวงพ่อโปรดยกโทษให้พวกข้าน้อยด้วยเถอะขอรับ และโปรดช่วยลูกเมียของข้าน้อยด้วย คนลาวจะแทนตัวให้ต่ำกว่าพระสงฆ์แทนตนว่าข้าน้อย หลวงพ่อท่านก็ได้แต่ยิ้มให้เหมือนกับว่าท่านไม่ได้คิดอะไร แล้วท่านยกโทษให้แล้วจึงพูดว่า พวกมึงพูดอะไร กูไม่เข้าใจ พวกมึงมาขอโทษกูทำไม แล้วก่อนที่พวกมึงจะทำมึงทำไมไม่คิดให้ดีๆก่อน พวกมึงคงนึกว่าพวกมึงวิเศษกว่าใครๆพอเจอเข้าแล้วเป็นไง ถูกเข้าแล้วบ้างก็ลนลานเหมือนหมาถูกน้ำร้อนเชียวหรือ กูว่าแล้วพวกมึงจะต้องกลับมาหากูอีก พวกมึงก็มาตามปากกูเห็นไหม ตัวหัวหน้าได้อ้อนวอนหลวงพ่อคูณให้เห็นใจด้วยความสิ้นท่า สิ้นลายด้วยความโอหัง หลวงพ่อคูณมองหน้าดูด้วยความเมตตาปรนเวทนา ทั้งมองลูกและเมียที่กำลังเจ็บปวดทรมาน กำลังบิดตัวไปมาเพราะความเจ็บปวดอย่างน่าสงสาร เออ กูจะช่วยมึงเอาบุญกุศล ที่หลังคิดจะทำอะไรควรคิดกันให้ดีๆ อย่าไปคิดทำอะไรตามใจตนเอง อย่าลืมสิ คนที่เก่งกว่าพวกมึงก็มี ที่พวกมึงทำอย่างนี้กับกู มึงรู้ไหมว่ามึงคิดจะฆ่าพระสงฆ์ที่เป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้ามึงทำสำเร็จ พวกมึงจะได้รับบาปกรรมอย่างมหันต์จะต้องตกนรกอเวจีและไม่ได้ไปผุดไปเกิดอีก เอาละ พวกมึงไปตักน้ำมา กูจะทำน้ำพระพุทธมนต์ให้ลูกเมียมึงกิน เร็วๆ ถ้าไม่อย่างนั้นลูกเมียของมึงจะตายเสียก่อน หลวงพ่อคูณรับประเคนน้ำที่พวกหมอผีตักมาให้ ท่านก็ท่องมนต์คาถา ด้วยอำนาจแห่งสมาธิที่มั่นคง สักครู่ก็เป่ามนต์พรวดลงไปสองสามครั้ง แล้วก็รีบยื่นให้พวกมันเอาไปให้คนเจ็บดื่ม แล้วบอกสำทับอีกว่า มีทางเดียวที่จะหายให้ระลึกถึงบารมีพระพุทธเจ้า และท่องพุทโธภาวนาไปเรื่อยๆทุกขเวทนามันก็จะหายเอง ในช่วงแรกคนเจ็บดื่มน้ำไปแล้วก็เริ่มภาวนาไปพักใหญ่ อาการก็ยังไม่หาย ยังร้องโวยวายเพราะความเจ็บ จึงไม่ยอมภาวนาต่อ ร้องขอให้หลวงพ่อคูณช่วยเป่ามนต์ไล่ของให้อีก แต่หลวงพ่อก็บอกเช่นเดิมว่า ภาวนาพุทโธอย่างเดียว ที่มึงเป็นอย่างนี้เพราะมึงไม่มีศีลธรรม เอาแต่เบียดเบียนคนอื่นให้เขาได้ทุกข์ได้ยาก กรรมมันตามทันมึงแล้ว หากมึงไม่เชื่ออำนาจของพระพุทธองค์ ไม่ยอมภาวนาพุทโธก็ไม่มีทางรอด มึงเลือกเอาเองเลยก็แล้วกัน คนเจ็บจึงกลับมาภาวนาอีกครั้ง โดยมีหลวงพ่อคูณช่วยกำกับการนั่งภาวนาให้เกิดสมาธิ นานอยู่เป็นครึ่งค่อนวัน บวกกับที่ได้ดื่มน้ำพระพุทธมนต์ของหลวงพ่อ อาการปวดท้องก็ค่อยๆทุเลาลงเรื่อยๆ จนในที่สุดก็หายเป็นปกติ พอลูกเมียหายเป็นปกติ พวกมันก็รีบเข้ามากราบกรานหลวงพ่อคูณ กล่าวคำสรรเสริญขอบคุณกันยกใหญ่ แต่หลวงพ่อก็ได้แค่เพียงบอกว่า มึงไม่ต้องมาขอบใจกู มึงต้องขอบใจพระพุทธเจ้า เพราะท่านให้พุทโธแก่กูและพวกมึง พวกมึงจงจำเอาไว้ว่า ศีลกับธรรมเท่านั้นที่จะช่วยให้อยู่รอดปลอดภัย จำเอาไว้ให้ดีนะ จากนั้นท่านยังกล่าวสั่งสอนแรงๆอีกครั้ง ทิ้งท้ายว่า ต่อไปพวกมึงอย่าได้คิดมาลองดีกับกูอีก กูมาที่นี่ กูไม่เคยคิดจะเป็นศัตรูกับใคร กูมาที่นี่เพื่อทำความเพียร เพื่อแสวงหาความหลุดพ้น ความตั้งใจของกูมีเพียงเท่านี้ พวกมึงจงรีบลงไปจากภูเขาควายแห่งนี้ซะ พวกหมอผีทั้งคณะรีบก้มลงกราบหลวงพ่อคูณอย่างสนิทใจ แล้วก็รีบลงจากภูเขาควายไปอย่างเร่งด่วน เพราะแสงอาทิตย์เริ่มมืดลง ดวงตะวันบ่ายคล้อยแก่แล้ว เป็นเวลาที่สัตว์ป่าออกหากิน โดยเฉพาะเสือลายพาดกลอนอาจสะกดรอยตามได้ทันเวลา หลวงพ่อคูณปริสุทธโธท่านประสบกับความสำเร็จในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ณ ภูเขาควายประเทศลาวเป็นอย่างดี ชาวบ้านที่อยู่เชิงเขาต่างให้ความศรัทธามากขึ้น เพราะท่านเป็นผู้ช่วยเหลือให้ชาวบ้านหายทุกข์ร้อนมากมาย แต่ความที่เป็นพระป่าท่านจะอยู่ติดสถานที่ไม่ได้ เป็นเหตุให้เกิดจิตผูกพันเป็นอำนาจของกิเลส ท่านจึงลาชาวบ้านเพื่อธุดงค์ต่อไปยังทุ่งไหเงิน แม้จะถูกทัดทานขอร้องให้ช่วยเหลืออีกหลายครั้ง แต่ก็ไม่สำเร็จผล ท่านให้เหตุผลว่า ป่าเท่านั้นแหละที่จะเป็นเครื่องฟอกจิตใจให้บริสุทธิ์จากกิเลสตัณหาทั้งปวง ในตอนที่ท่านจะออกจากภูเขาควาย ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านต่างยกขบวนกันมาส่งเป็นจำนวนมาก ยาวเป็นกิโล ก่อนที่จะพากันแยกย้ายกลับไปด้วยจิตศรัทธาต่อปฏิปทา และสำนึกในพระคุณของหลวงพ่อคูณเป็นอย่างยิ่ง